ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีเนาะพี่น้องเนาะ ป่าพี่น้องผม เห็นแบบนี้จังได้ก็ต้องเป็นป่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกับบ่าวมี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมได้เลิกหามยามดีฝนขึ้นฝนตกสันได้เด้ง บ่าวมีสิพาย่างเข้าป่าสิซื้อบัดเทียเฮ็ดเกิดเทียมันมีแนวเกิดเอาตรงๆจริงๆมันแรงหลายตกซ้ำนี่มันบ่น่าสิมีหยังเกิดดอกพี่น้อง <sighs> มาบ่พูดพร่ำทำเพลงไปลุยกันเลย ทางเขาก็เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม เหมือนเดิมคือเก่าทางเขาเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะย่างไปนี่ไปนี่คันไปสอดพุ่นก็เป็นพี่ภาษา บ่ไป บ่าวมีเป็นสงสัยสันเดียนว่ามีหยังมาเชียนี่ ไก่ป่าบ่จังว่าว่านี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องสงสัยคือบ่าวมีสงสัยบ่ นี่ คือไก่บ่พี่น้องพี่น้องว่าห้อยไก่ป่าบ่ บ่าวมีว่าแม่นๆแล้ว แต่ว่าแม่นเฮาก็เอาบ่ได้ดอกพี่น้องผมไก่ป่าเนาะพี่น้องเนาะขึ้นชื่อว่าไก่ป่า มันบ่แม่นไก่เฮา ครับแต่เก่าเห็ดเกิดอยู่แถวนี้แหละพี่น้องผมเห็ดไข่เกิดเดียระดาษอยู่แถวนี้แหละพี่น้องผมเห็ดไข่เห็ดเผืองเนาะพี่น้องเนาะนี่อยู่แถวนี้ แต่ว่าบ่าวมีมากะ คือจังว่าแหละครับพาพี่พาน้องมาเข้าป่าซื่อๆบ่คาดหวังว่าสิได้อีหยังดอกพี่น้องผม บ่คาดหวังว่าสิได้อีหยังเนาะพี่น้องเนาะก็มาไปเรื่อยๆ เทียมันฟุกเลียงของเลียงพ่อพาพี่พาน้องพ่อเฮ็ดจักดอกสองดอกสันเด่น จังใดก็ต้อง สัตว์ป่า คันผู้ใดมักล่ามักใดมันก็อีกเรื่องหนึ่งบ่าวมีก็บ่ล่าบ่ใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ อีหยังพี่น้องนั่น เดี๋ยว แม่นของดีบ่บ่แม่นไปเบิ่งกัน อุ้ยพี่น้อง เฮ้ย อีหยังวะ เอ้า โอ้ย เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยนี่เบิ่งเสื้อกับหูเนาะครับเนาะ เบิ่งเสื้อกับหูพี่น้องผมนี่ เป็นห้อยเห็ดปวกไก่น้อย นี่ผู้ใดบ่เคยพ้อเห็ดปวกไก่น้อยแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ คนมาเอาแล้วพี่น้องผม คนมาพ้อแล้วแสดงว่ามีคนเข้าก่อนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดวะ แสดงว่ามีคนมาเข้าก่อนเฮาพี่น้อง เพิ่นมาเอาแล้ว กูบ่น่าสาเลย เอาก็บ่เป็นหยังพี่น้องผม ไผมาก่อนเพิ่นก็ย่อมเอาไปก่อน เป็นเรื่องธรรมดาสามัญชน เรื่องหมู่นี้ว่ากันบ่ได้ ก็ดีกว่ามีแนวหยัง ดีกว่ามีแนวพ้อ บ่าวมีก็งึดอยู่เด้ว่าฝนเฮาก็ตก เห็ดคือเกิด น่าสงสัยแท้ว่า เอาพี่น้องผมบ่พูดพร่ำทำเพลง พาพี่พาน้องจั่งใดได้มาแล้วก็เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องผม ผู้ใดบ่เคยเบิ่งเคยพ้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเห็ดปวกไก่น้อย เอาจริงๆ บ่าวมีก็ว่าสิพาพี่พาน้องมาเก็บนั่นล่ะ บ่าวมีว่าสิพาพี่พาน้องมาเก็บนั่นล่ะ บ่าวมี เอา บ่เว้าหยังหลายพี่น้องผม เว้าไปมันก็ผิดซื่อๆ นี่ครับ เพิ่นมาเก็บเอาแล้ว นี่ครับ มันก็สิได้หมกหนึ่งนี่ล่ะพี่น้องผม นี่เป็นฮอยเป็นซาอยู่นี่ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องผม คือว่าทางอื่นเอิ้นเห็ดอีหยังบอกบ่าวมีแหน่เด้อครับเด้อ ทางอื่นเอิ้นเห็ดอีหยังบอกบ่าวมีแหน่เด้อครับเด้อ ว่าอันนี้คือเห็ดอีหยัง บ้านบ่าวมีเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง พุ้นก็เกิดพุ้น พี่น้องเห็นบ่พุ้น นั่นพี่น้อง เป็นซาอยู่พุ้น พุ้นกะแม่น มันเอายาก เห็ดอันนี้คันบ่มีความอดทนความพยายามอีหลีเอายาก เดี๋ยวบ่าวมีดึงให้เบิ่งจักดอกสองดอก เห็นบ่ แต่ซ้ำนี่ก็ยังขาดยังหลุดละ นี่พี่น้อง เป็นดอกของเห็ดปวกไก่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว เขาเจ้าเก็บบานแล้ว มันบาน คันฮอดค่ำมันกะไอ้นี่ เดี๋ยวเฮาเบิ่งกัน เป็นเห็ดที่เก็บยากที่สุดพี่น้องผม เป็นเห็ดปวกก็จริง แต่ว่าเป็นเห็ดปวกที่เก็บยากที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นเก็บเพิ่นกะสิ เห็ดอันนี้คันบ่มีความอดทนเก็บบ่ได้เด้พี่น้อง เข้าป่าแล้วพ้อแล้ว ก็เก็บให้พี่น้องได้เบิ่งกัน จักหยุบ พอให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ต้องอาศัยความใจเย็น ขยันนะ เก็บเห็ดอันนี้พี่น้อง ใจเย็นแล้วก็ขยัน นี่ นี่ครับ นี่ เอา เฮาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นว่าเห็ดปวกไก่น้อย บ่าวมีก็บ่จักคำสิเว้า คันสิเว้าอีหยังไปหลายกว่านี้พี่น้องสิซังบ่าวมีนั่นนะ คือเรื่องจั่งซี้นี่บางครั้งมัน คือเรื่องจั่งซี้บางครั้งมันจักสิว่าจั่งใด บ่าวมีว่าสิมาเฮ็ดคลิปดีๆ บ่คิดว่าผู้ใดสิเข้าป่าเห็ดนั่นนะ เอาเว้าตรงๆ บ่าวมีผิดไปแล้ว บ่าวมีขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ ตอนมาตอนแรกนั่นบ่าวมีบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำ บ่าวมีเข้ามาซื่อๆ บ่คิดว่าเห็ดมันสิเกิดพี่น้อง บ่คิดว่าเห็ดมันสิเกิดนี่อะ นี่แหละ บ่คิดว่าเห็ดมันสิเกิด ว่าสิมาถ่ายทอดสดให้พี่น้องเบิ่งตอนเที่ยง เว้าก็เว้าซะ บ่คิดว่าคนสิเข้าป่าเห็ดเด้เดี๋ยวนี้ พอเขาเจ้าเข้ามาแล้ว เขาเจ้าพ้อเขาเจ้าก็เอาแล้วเนาะ เขามาสิฮู้ว่าเฮาสิจองไว้อันนั้นอันนี้ แม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดมาพ้อผู้นั้นก็ต้องเอา แต่เสียดาย คือบ่าวมีมาพ้อแล้วแต่ตี 5 กว่าแล้วพี่น้อง อีหลีเห็ดหมู่นี่ด้วยความสัตย์จริง คือ 6 โมงเช้า ตี 5 กว่า 6 โมงเช้านี่แหละ บ่าวมีเข้ามาเทื่อหนึ่งแล้วนี่ คือเห็ดหมู่นี่นี่ บ่าวมีเห็นไว้ก่อนแล้วนั่นนะ เนี่ย ด้วยความสัตย์จริงพี่น้องผม บ่าวมีเห็นแล้ว บาดบ่าวมีแบตโทรศัพท์บ่าวมีน้อย บ่าวมีเลยไปชาร์จแบต กะว่าให้แบตเต็มๆ บ่าวมีสิมาถ่ายทอดสด สิมาไลฟ์สดให้เบิ่ง แล้วก็เก็บไปพร้อมกัน พูดคุยเว้านัวหัวม่วนกันไป มันบ่แม่น เขาเจ้าเข้ามาเอาก่อน ถามว่าเสียดายบ่ เสียดายเด้พี่น้อง แต่ว่าก็ถามว่าของหมู่นี้ผู้ใดมาก่อนผู้ย้อนผู้นั้นพ้อก่อนก็ต้องเอา คันบ่พ้อแล้วบ่เอา สิเหตุการณ์สิเป็นแบบบ่าวมี จำไว้ใส่หัวไว้เลยเด้อครับเด้อ ให้โง่แต่บ่าวมี ผู้อื่นอย่าบ่ต้องโง่ อุตส่าห์ว่าสิเฮ็ดคลิปแบบจั่งซั้นจั่งซี้มาน่ะนะ ทำท่าบอกพี่บอกน้อง บ่าวมีก็ขอโทษขออภัยอีหลีแหละครับ เพื่อดำเนินให้มันเป็นเรื่องเป็นราว จั่งว่าบ่าวมีพยายามเฮ็ดคลิปมาจั่งซี้บาดบ่ฮู้ว่ามีคนมาเอาแล้ว เก็บถิ่มเก็บขว้างพร้อมเด้นี่ เก็บแนวนี่ เก็บประมาณว่าเก็บแล้วไปต่อ เก็บแล้วไปต่อ เห็ดนี่มันต้องใจเย็นพี่น้อง เก็บเห็ดนี่ต้องใจเย็นๆ เนี่ยคือจั่งบ่าวมีเก็บเนี่ย ค่อยเก็บไปทีละดอก ค่อยเก็บไปทีละดอกละใด ตอนบ่าวมีมาพ้อมันจูมกว่านี้ อันนี้มันบานแล้ว แต่ว่าบ่าวมีว่า คือ เอาตรงๆ คือมองจั่งซี้ มันบ่ทันเกิดหลายน่ะนะ บ่าวมีเห็นมันผู้ยุพี่ยิ บาดบ่าวมีบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำ บ่ได้เอากล้องมาพี่น้อง เอาเว้าตรงๆ มันเลยบ่ได้ถ่าย คันบ่าวมีเอากล้องมานำ ทุกอย่างก็จบ บ่ได้เป็นจั่งซี้พี่น้องผม บ่ได้เป็นจั่งซี้ โอ้ย เสียดาย <laughs> นี่ล่ะ ผู้อื่นคิดดีๆ บ่าวมีคิด บางครั้งบ่าวมีโง่ในสิ่งที่ควรฉลาดตั๊ว บ่าวมีเว้าตรงๆ เลย โง่ในสิ่งที่ควรฉลาด สิคนอื่นเขาฉลาดกันนะ จริงๆ แล้วบ่ต้องใช้กล้อง คันเฮาสิกินแม่นบ่พี่น้อง เฮาก็เก็บเอาเลย บ่ต้องถ่ายก็ได้ อันนี้ก็อดซะแล้วบาดนี้ เดี๋ยวบ่าวมีพาไปเบิ่งพี่ เนี่ย เขาเจ้าใช้วิธีเอามือลาวเอาเลยนั่นนะ แสดงว่าเก็บเห็ดบ่พิถีพิถันพี่น้อง เก็บเห็ดบ่พิถีพิถัน ใส่ทางอื่นเกิดบ่ ทางอื่นเกิดบ่ ก็มีปลาปลายเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกไก่น้อย ถือว่าหมู่บ่ใหญ่พี่น้องซ้ำนี่ เดี๋ยวมาทางพี้ ถือว่าหมู่บ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็ยังงามๆ อยู่พี่น้อง เอา บ่าวมีบ่เก็บดอก ให้มันไอ้นี่ซะ ให้มันใหญ่ ให้มันเฒ่า ให้เชื้อเห็ดอยู่นี่ซะ บ่เก็บออกดอก มื้อเช้ามันบ่แพร่หลายปานนี้ บ่าวมีกะว่าสิมาเอาแขนๆ นี่อีกหม่องหนึ่ง มันแพร่มาเรื่อยๆ เด้พี่น้อง นี่ก็งามนี่ นี่เห็ดปวกไก่น้อยของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องผม <laughs> บาปบ่แผ่บุญ บุญมีเอ้ย นี่หมู่นี่ นี่มันเกิดมา อุ้ย บ่น้อยพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าเจ็บใจฮ้อนโพด บ่าวมีฮู้เลยนี่ เบิ่งเอานี่ เบิ่งฮอยเขาเจ้าดึง ถือว่าเป็นคนใจฮ้อนเติบอยู่เด้นี่ นี่ นี่ น่าสิแบบค่อยๆ เก็บแม่นบ่พี่น้อง ค่อยๆ เปิดขึ้นนี่ นี่ นี่ บ่าวมีแนะนำเลยเด้อครับเด้อ เก็บเห็ด คุณต้องใจเย็น เนี่ย เปิดขึ้น เฮาก็ดึงขึ้นทีละดอก ทีละดอกจังซี่ เพราะว่าเห็ดอันนี้นี่ มันเก็บยาก มันเก็บยากพี่น้อง ค่อยเปิดตอง ค่อยดึงขึ้นน่ะนะ นี่ มันผู้ยุยุงสิ เฮาก็ดึงตองขึ้น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องผม นี่ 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 ธรรมชาติสร้างสวยงามให้เฮาเสมอ สร้างสิ่งสวยงามให้เฮาเสมอพี่น้องผม เฮาเสียได้ส่ำใดอีกเรื่องหนึ่ง นี่พี่น้อง นี่ เอา <laughs> พอดีพองาม ถือว่าเป็นความโง่ของเจ้าของ ถือว่าเป็นความสะเพร่าของเจ้าของ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ออกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เบิ่งความโง่ของบ่าวมีอีกทีหนึ่งให้มันหายโง่ นี่ มันเป็นคู่ผุนตัวนี่ มันเป็นคู่ผุนตัวนี่ คันสิเอา แต่ว่าเขาเจ้าใจฮ้อน เขาเจ้าใจฮ้อนเกินไป เขาเจ้าใจฮ้อนเกินไป เลยเป็นแนวนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ